นามบางปะหัน โรงเรียนเด่น โรงเรียนดี มีมาตรฐาน ครูเชี่ยวชาญ กิจกรรม การศึกษา นักเรียนมีคุณธรรม เลิศล้ำปัญญา สถานศึกษาพระราชทาน เลื่องลือไกล มัธยมดีสี่มุมเมืองเรืองคุณค่า พัฒนานวัตกรรมวิถีใหม่ สืบสานศาสตร์ ภูมิปัญญา วิถีไทย บ่มเพาะกล้าให้เติบใหญ่เพื่อสังคม โรงเรียนบางปะหัน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านลี่ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทำเลที่ตั้งเหมาะสม เป็นบริเวณจุดศูนย์กลางของอำเภอ และพร้อมรับการขยายเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ที่พร้อมทั้งด้านการศึกษา การคมนาคม และคุณภาพตามมาตรฐานสากล โรงเรียนบางปะหัน โรงเรียนดีสี่มุมเมือง เริ่มก่อตั้งโดยพระอธิการตี่ เจ้าอาวาสวัดนาคในขณะนั้น และประชาชนชาวอำเภอบางปะหัน โดยได้รับอนุมัติให้จัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2502 และเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2510 โรงเรียนบางปะหันได้ย้ายสถานที่จากวัดนาคมาที่วัดอินกัลยา การย้ายครั้งนี้ได้รับการประสานงานอย่างดีจากนายสำรวมสมดี ครูใหญ่โรงเรียนบางปะหัน โดยทางวัดอินกัลยาได้มอบที่ดินสำหรับสร้างอาคารเรียนและสิ่งปลูกสร้าง โดยมีเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่ 64 ตารางวา ปัจจุบันมีเนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ 64 ตารางวา เนื่องจากได้รับการเวนคืนไปใช้ในการก่อสร้างถนนหลวงหมายเลข 32 คติธรรม นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ชมพู ปรัชญาโรงเรียน เรียนให้รู้ ดูให้จำ ทำให้จริง โรงเรียนบางปะหัน มีการกำหนดทิศทางการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครูผู้สอนพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการส่งเสริมการพัฒนาอย่างรอบด้าน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมนึก จุ้ยดอนกลอย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปิยณัฐ สุขสมพืช รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารทั่วไป และนายนันทวัฒน์พุ่มพวง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ และฝ่ายบริหารบุคคลและกิจการนักเรียน โรงเรียนบางปะหัน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตามโครงสร้างเวลาเรียนของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาตนเองเต็มศักยภาพ เพื่อการประกอบอาชีพในอนาคต จึงมีสายการเรียนดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เน้นความเข้มข้นของเนื้อหาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ห้องเรียนทักษะอาชีพ เน้นความถนัด ความสนใจ ทักษะในการประกอบอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เน้นการพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจ เน้นการส่งเสริมพัฒนาทักษะการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ห้องเรียนสังคมศาสตร์ เน้นการหาความรู้และความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ห้องเรียนทักษะอาชีพ เน้นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะที่ตลาดแรงงานมีความต้องการ และในอนาคตจะมีการขยายห้องเรียนเพื่อรองรับอัตราการเพิ่มขึ้นของนักเรียนตามความต้องการทางด้านการศึกษาสู่การประกอบอาชีพ โรงเรียนบางปะหัน ได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะทางภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการทดลองเรียนภาษาต่างประเทศ รูปแบบการสื่อสารสองทาง จากครูชาวต่างชาติ Native Speaker และครูไทยที่มีการสอนเป็นเลิศ สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ที่มีความต้องการเรียนภาษาต่างประเทศ แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เลือกเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เลือกเรียนในรายวิชาภาษาฝรั่งเศส นอกจากด้านวิชาการ โรงเรียนบางปะหันยังมีการส่งเสริมด้านกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่มีความถนัดและความสนใจในด้านต่างๆ เช่น วงโยธวาทิต นาฏศิลป์ ดนตรีไทย และชมรม To Be Number One เพื่อเผยแพร่ความรู้ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษา สนับสนุนเยาวชนให้พัฒนาศักยภาพของตนเอง มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ชมรม To Be Number One โรงเรียนบางปะหัน ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานชนะเลิศ ต้นแบบระดับเงินระดับประเทศ ประจำปี 2564 จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โรงเรียนบางปะหัน มุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ที่ไม่เน้นการเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียน ภายใต้สิ่งที่มีอยู่ในสังคมรอบๆตัว ได้แก่ กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในและนอกชุมชน การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การแปรรูปมันเทศ การทำงอบ การทำอิฐ การสร้างบ้านทรงไทย ดังคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า งอบสวยวิจิตร อิฐทนทาน มันเทศหอมหวาน งามตระการบ้านทรงไทย เมืองชัยพระเจ้าตาก โรงเรียนบางปะหันมีกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน บ่มเพาะนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียน เยาวชนดี มีคุณธรรม และเอกลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดี วิถีพุทธ โรงเรียนบางปะหันมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรการศึกษา เพื่อก้าวสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Hybrid Learning บนแพลตฟอร์มการศึกษา BLC หรือบางปะหัน Learning Center ครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างเท่าเทียมกัน ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนคุณภาพใกล้บ้าน ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง